D-Black Sesame Oil น้ำมันงาดำจาก Lionmall ที่อัดแน่นด้วยคุณประโยชน์ที่มากมายเพื่อการดูแลสุขภาพที่สมบูรณ์แบบในทุกๆวัน D-Black Sesame Oil น้ำมันงาดำบริสุทธิ์ที่อุดมไปด้วยวิตามิน E และสารต้านอนุมูลอิสระ Antioxidants ช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ในระบบประสาท ลดคอเลสเตอรอลและต้านการอักเสบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยรักษาระดับไขมันในร่างกายให้สมดุลพร้อมเสริมสร้างการทำงานของวิตามิน E ให้ดียิ่งขึ้น ทำไมคุณต้องเลือก D-Black Sesame Oil เพราะเราใช้งาดำคุณภาพสูงผ่านการสกัดอย่างพิถีพิถันเพื่อให้คุณได้รับประโยชน์เต็มที่จากน้ำมันงาดำในทุกแคปซูล สินค้าคุณภาพสูงจาก Lionmall ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานและปลอดภัยต่อการบริโภค น้ำมันงาดำสกัดเย็นเซซามินสูงคุณค่าเพียบพร้อมสำหรับสุขภาพที่ดี อุดมไปด้วยสารเซซามินสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ช่วยปกป้องเซลล์จากความเสื่อมชะลอวัยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งลดริ้วรอย บำรุงผมให้ดกดำเงางามลดไขมันในเลือด ช่วยบำรุงหัวใจลดอาการปวดข้อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพโดยรวม น้ำมันงาดำสกัดเย็นยังช่วยให้การดูดซึมแคลเซียมดีขึ้น ช่วยลดความเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนอีกด้วย หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ